สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะห้าไม้เท้านะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ งานเยอะนะคะนะบางคนก็เรียกว่าขยันมากนะคะ มีความเพียรพยายามมีความกระตือรือร้นนะคะ บางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ7ดาบหรือรับงานนอกรับงานเสริมได้ด้วยเหมือนกันนะคะสามไม้เท้าบางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะ หรือว่ามีโอกาสขยับขยายงานได้ด้วยเหมือนกัน บางคนทำงานทั้ง7วันนะคะ คนวันอาทิตย์เป็นคนขยันมากนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ Wheel of Fortune 7ดาบนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงโชคทิ้งไว้บ้าง มีโอกาสได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะ ได้งานแบบฟลุกๆหรือว่าได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึง เรียกว่าได้บางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ lucky เป็นไพ่แห่งความโชคดีนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ บางคนมรดกก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวเราก็อาจจะเป็นคนรักนะคะ เรียกว่ามีบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นนะคะ บางคนยักยอกเรื่องการเงินได้ด้วยนะคะ หรือแอบมีใครแอบส่องแอบมองคนอื่นอยู่หรือเปล่าที่ไม่ใช่ คนรักของตัวเองนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วย หรือถ้าใครเข้ามาช่วงนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะ มีโอกาสไปเจอคนที่เขาเรียกว่า มีบางอย่างปกปิดเรา หรือว่าคบมากกว่า1คนคบซ้อนก็ได้ มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะ บ้านเลขที่หรือว่าเลขของโฉนดที่ดินนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข5730นะคะ5730 คนวันจันทร์นะคะ3ถ้วย2เหรียญช่วงนี้คนวันจันทร์มีดวงเดินทางนะคะโอ้ยการเงินดี นะคะ The World นะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะการทำวีซ่านะคะมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะได้รับข่าวดีนะคะด้านของการงานนะคะ โดดเด่นนะคะออนไลน์โซเชียลนะคะค่อนข้างเด่นนะคะออเดอร์สั่งตลอดนะคะเรียกว่าออเดอร์ไม่ขาดเลยนะคะการเงินนะคะหาราย เขาเรียกว่ามีรายได้เข้ามานะคะบางคนกำลังหมุนเงินก้อนใหญ่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนักคิงเหรียญนะคะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะหรือใครที่กำลังรอการเงินอยู่นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะผู้ชายนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคารมีโอกาสประสบผลสำเร็จหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะเรียกว่าการเงินหมุนคล่องนะคะบางคนอาจจะหมุนก็ได้แต่มันเขาเรียกว่ามันเอาตัวรอดได้นะคะหรือว่ากำลังหมุนเงินก้อนใหญ่นะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันหรือว่าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้อาจจะถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดจริงๆนะคะก็มีโอกาสพบรักพบคนถูกใจเจอกันทางออนไลน์ทางโซเชียลได้หรือว่าหาเวลาออกนอกบ้านบ้างนะคะมีโอกาสเจอนอกสถานที่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ สมุดเงินเก็บธนาคารนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข3 2 0 1นะคะ3201ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะ7ไม้เท้านะคะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะขยันมากนะคะในเรื่องของการงานนะคะหรือว่าใครรองานนะคะการสมัครงานการรองานการสอบการแข่งขันช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะแต่เราต้องไม่อยู่เฉยนะคะนะ7ไม้เท้าเขาเรียกว่าต้อง active ตัวเองนะคะอยู่เฉยไม่ได้นะคะข่าวดีมันก็รออยู่นะคะ7เหรียญด้านของการเงินนะคะคำนวณบัญชีรายรับรายจ่ายตลอดเรียกว่าคำนวณเรื่องของการเงินค่อนข้างละเอียดค่อนข้างถี่ยิบนะคะบางคนทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นอย่างดีนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะรอบคอบหน่อยในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้นะคะหรือบางคนก็เรียกว่ากำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะก็ได้ด้วยนะคะ 9ไม้เท้านะคะงานเยอะงานมากนะคะหรือว่าบางคนช่วงนี้นะคะทำงานสากกระเบือยันเรือรบบางคนนะคะการงานทำไปบ่นไปก็ได้นะคะบางคนยังรักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ทำอยู่หรือว่า เงินเดือนอาจจะไม่ขยับนะคะทำให้รู้สึกเหนื่อยๆนะคะแต่อีกใจหนึ่งก็ยัง เรียกว่ายังหวงตำแหน่งที่ตัวเองทำนะคะอีกใจหนึ่งก็รู้สึกเหนื่อยๆกับเงินที่ไม่ขยับนั่นเองนะคะ6ถ้วยนะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับสถานที่เก่าๆนะคะมีโอกาสกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะหรือไปในสถานที่เดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ธุรกิจส่วนตัวก็จะมีลูกค้าประจำนะคะช่วงนี้ลูกค้าเดิมๆนะคะจะเข้ามาอุดหนุนนะคะณธุรกิจนะคะวันนี้ไม่เงียบเหงานะคะยังมีลูกค้าเดิมๆเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนทางด้านของความรักใครโกรธกันทะเลาะกันนะคะนะก็จะได้กลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะคบกันใหม่ยูเทิร์นกันใหม่นะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนเจอกันในสถานที่ ทำงานก็ได้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะมีโอกาส อายุห่างกันหลายๆปีได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงโชคเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7 7 9 6นะคะ7 7 9 6นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันพุธนะคะเจ้าชายเหรียญนะคะช่วงนี้คนวันพุธนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะหรือจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ด้านของการเงินนะคะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะช่วงนี้ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะการงานมีโอกาสได้รับข่าวดีการสมัครงานการสอบการแข่งขันการรองานนะคะและการเริ่มต้นงานใหม่นะคะมีโอกาสเขาเรียกว่ามีโอกาสทำอะไรใหม่ๆนะคะ8ดาบกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงบางคนเขาเรียกว่าคิดมากนะคะคิดไปก่อนล่วงหน้าคนที่ตกอยู่ในภวังค์นั่นเองนะคะนะก็เขาเรียกว่ากังวลใจไปก่อนนะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะดวงของคนวันพุธช่วงนี้นะคะไม่ว่าเราจะเครียดสิ่งใดนะคะกังวลสิ่งใด Judgment นะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพดวงของเรากำลังจะปรับเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะไปเรื่อยๆนะคะมันอาจจะไม่ได้ ดังอกดังใจเรานะคะแต่ทุกอย่างเขาเรียกว่าจะแก้ไขไปในสถานการณ์ที่ดีหรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้มีโอกาสได้งานแบบคาดไม่ถึงนะคะแบบกระทันหันได้หรือว่างานที่เราเล็งว่าเราจะได้อาจจะไม่ได้อาจจะไปได้อีกงานหนึ่งที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้นั่นเองนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสเป็นไปได้แบบกระทันหันเลยนะคะช่วงนี้นะคะหรือว่า ในเรื่องของสุขภาพนะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะใครมีคดีความมีโอกาสชนะคดีความนะคะแต่เราต้องเป็นคนโดนใส่ร้ายนะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ นะโดนทำโทษนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะนะบางคนนะคะมีแถมลูกติดมาให้ด้วยนะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจาก บัตรประชาชนนะคะ3ตัวหน้านะคะ3ตัวหลังนะคะเสี่ยงทิ้งไว้นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24หมายเลข0180นะคะ0180นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส โอ้ยขอโทษค่ะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะสเตรนนะคะถึกอึดอดทนนะคะช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะกับสิ่งต่างๆแก้ปัญหาได้ดีนะคะช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานนะคะหรือความรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวนะคะคนวันพฤหัสพยายามที่จะแก้พยายามที่จะเคลียร์ปัญหานะคะแต่ทุกอย่างทำได้ไหมทำได้นะคะเพราะเราเป็นคนเก่งนะคะผู้หญิงที่สู้กับสิงโตนะคะ4ดาบรอเวลารอจังหวะรอบางสิ่งบางอย่างนะคะ6ถ้วยนะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับสถานที่เก่าๆมีโอกาสกลับไปอีกครั้งหนึ่งบางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะหรือว่าบางคนนะคะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าๆนะคะนะกลับ ไปเจอบุตรหลานบริวารนะคะคนในครอบครัวก็ได้นะคะในเรื่องของการงานธุรกิจส่วนตัวนะคะวันนี้ช่วงนี้ก็จะมีลูกค้าประจำลูกค้าเก่าๆจะแวะเวียนกลับมานะคะธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะยังมีลูกค้าเดิมๆเข้ามาอุดหนุนอยู่นะคะ The Star นะคะความหวังนะคะความฝันความจินตนาการนะคะโปรเจกต์นะคะเข้ามาในความคิดมากมายนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ สถานที่ที่เป็นธรรมชาติมีโอกาสพักผ่อนนะคะช่วงนี้นะคะนะใครที่ว่าอยากพักผ่อนอยาก relax นะคะก็เขาเรียกว่า หาเวลานะคะไปพักผ่อนบ้างนะคะ งานทางด้านประเภทโรงแรมช่วงนี้นะคะโดดเด่นด้วยนะคะโรงแรมรีสอร์ทนะคะบ้านเช่านะคะที่พักที่อาศัยนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า มีลูกค้านะคะลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะแวะเวียนเข้ามาพักนะคะ งานทางด้านประเภทโรงแรมนะคะเรียกว่าลูกค้าเยอะนะคะส่วนทางด้านของการเงินนะคะคุณผู้หญิงช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับ ศัลยกรรมนะคะ เสริมเติมแต่งความสวยความงามนะคะ มีโอกาสโดนมีดหมอนะคะ บางคนก็แต่งช่องปากช่องฟันก็ได้นะคะ อุดฟันถอนฟันแต่งฟันนะคะ ได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะ ใครที่โกรธกันทะเลาะกันเคืองกัน ช่วงนี้จะได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะ ด้วยอิทธิพลของ6ถ้วยนะคะ อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อย่าแข็งกระด้าง คนวันพฤหัสช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะเขาเรียกว่า ดื้อนะคะ เราก็ลดลงมานิดนึงนะคะ ถ้าโกรธกันทะเลาะกันเราก็ต้องอภัยกันนะคะนะเราง้อก่อนก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะ มักจะเป็นคนที่ถ้าเป็นคนผู้หญิงก็แข็งนะคะ แข็งกับคนรักนะคะ พูดจาไม่ค่อยหวานนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็ต้อง ให้อภัยกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดกันใหม่ U-turn return กันใหม่ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ เป็น อายุห่างกันหลาย ๆ ปีได้นะคะ แต่บางคนนะคะ เลือกที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลือกที่จะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 8467 นะคะ 8467 นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ The World นะคะ คนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ The World นะคะเขาเรียกว่า happy มีความสุขนะคะ มีโอกาสเดินทางนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้ มีโอกาสเดินทางออกนอกบ้าน มีโอกาสเดินทางเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ใครที่คิดอยากจะเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างประเทศ การทำวีซ่าช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ออนไลน์โซเชียลช่วงนี้โดดเด่นนะคะ ลูกค้าสั่งออเดอร์ตลอดนะคะ บางคนงานนะคะทำทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะ พักผ่อนค่อนข้างน้อยนะคะ หลับไม่ค่อยสนิท ตื่นเช้าหรือว่านอนดึก บางคนทำงานเข้ากะดึกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ 6ไม้เท้านะคะ ด้านของการงานนะคะ ใครรองานอยู่นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะนะเขาเรียกว่าการสมัครงานการรอคอยนะคะนะหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ไม่ถึงกับเงียบเสียทีเดียวนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ การงานมีความมั่นคงนะคะ ใครที่ทำอยู่แล้วหรือว่ามีโอกาสเริ่มงานใหม่ๆนะคะ ธุรกิจใหม่ๆนะคะ เรียกว่าช่วงนี้การงานยังโอเคอยู่นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ แต่เราก็เขาเรียกว่าไม่ถึงกับซบเซานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่บางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ มีโอกาสพลัดพราก อยู่กันคนละจังหวัด อยู่กันคนละประเทศ หรืออยู่บ้านเดียวกันก็ได้ทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดบางคนยังโหยหากับอดีต ยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะ มีโอกาสได้เจอคนถูกใจนะคะ มีโอกาสเจอกันทางออนไลน์ทางโซเชียลได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข1860นะคะ1860นะคะ คนวันเสาร์นะคะ The Empress นะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ รักผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้คุณแม่ก็ได้ลูกสาวก็ได้นะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่รักเราที่เป็นห่วงเรานะคะสองดาบมักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ ช่วงนี้สัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Hermit นะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับวัดนะคะ มีโอกาสเดินทางไปทำบุญไปวัดไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะนะช่วงนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่รัก ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ตัวเราเองก็จิตใจดีงามนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่ามักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนโน้นคนนี้นะคะ หรือช่วงนี้คนวันเสาร์บางคนชอบช่วยเหลือสังคมก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าจิตใจดีงามนะคะ บางคนชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธินะคะนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ6ดาบนะคะ6ดาบนะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ หรือมีโอกาส ไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำก็ได้ด้วย บางคนมีโอกาสยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องที่อยู่ที่อาศัยนะคะ แต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของการงานนะคะ ออนไลน์โซเชียลนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่มีนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสไปวัดนะคะ ก็สามารถบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราขอพรนะคะ ส่วนทางด้านของใครที่ขอพรแล้วสำเร็จแล้วนะคะ ไปแก้บนให้เรียบร้อยนะคะ The Hermit นะคะไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขึ้นมาเราก็ต้องไปถ้าใครเกี่ยวข้องกับการขอหรือบนบานไว้นะคะ ก็ไปแก้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางออนไลน์ทางโซเชียลเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะ หรือหาเวลาออกนอกบ้านบ้างคนวันเสาร์นะคะ มีโอกาสเจอกันนอกสถานที่ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะ หมายเลขจากโทรศัพท์จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข 3296 นะคะ 3296 นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ